โรงเรียนขุนยวม กลุ่มโรงเรียนขุนยวมแม่เงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 56 คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน 341 คน รวมทั้งสิ้น 397 คน มีครูผู้สอน 23 คน บุคลากรอื่น 4 คน และผู้บริหารจำนวน 2 คน ปัจจุบันมีนายนิกรสุขใจดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนขุนยวม ภายในปี 2570 โรงเรียนขุนยวมจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่เด็กชาติพันธุ์ สร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียนขุนยวม ร่าเริง แจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์ของโรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี การดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เรียนดี มีความสุข สู่คุณภาพอย่างยั่งยืน โดยความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้วย 3 มี 4 พร้อม 1 สร้าง ได้ดำเนินการดังนี้ 3 มีได้แก่ 1. โรงเรียนขุนยวมมีแผนปฏิบัติการประจำปี 2567 และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำไปใช้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน โดยมีกิจกรรมที่เน้นทักษะเฉพาะด้าน เช่น ทักษะอาชีพ การส่งเสริมคัดกรองนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ แนวพหุปัญญา และหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เช่น หลักสูตรสถานศึกษาพอเพียง ศาสตร์พระราชา หลักสูตรห้องเรียนสู้ฝุ่น และหลักสูตรวิทย์พลังสิบ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมให้ครูรับการพัฒนาทั้งในรูปแบบการเข้าร่วมอบรมจากต้นสังกัด และจากหน่วยงานอื่นๆ ตามมาตรฐานวิทยาฐานะ และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ และพัฒนาเด็กที่มีความต้องการพิเศษ มีการส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะในการใช้เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาตนเองและสังคม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สนับสนุนการใช้กระบวนการ PLC และกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2. โรงเรียนขุนยวมมีความพร้อมในการจัดเตรียมหนังสือเรียนและอุปกรณ์ทางการเรียน โดยได้ดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ปีการศึกษา 2567 เช่น ค่าหนังสือเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดให้ผู้เรียน 100% และมีการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 3. โรงเรียนขุนยวมมีความพร้อมในการจัดเตรียม และดำเนินการของงบประมาณอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลขุนยวม และได้รับเงินโอนเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 4 พร้อม ได้แก่ 1. พร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยโรงเรียนขุนยวมได้ดำเนินการประชุมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงรายละเอียดและทราบข้อตกลงร่วมกัน 2. พร้อมในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนขุนยวมมีแผนเผชิญเหตุ ครอบคลุมเหตุทุกลักษณะ มีการวางแผนซักซ้อม การใช้แผนเผชิญเหตุ เมื่อรับมือเหตุไม่คาดคิดเป็นประจำ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้องเรียน มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งาน และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีการจัดบริเวณอาคาร สถานที่ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย ร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โดยมีการติดกล้องวงจรปิด และมีถังดับเพลิงที่มีการตรวจสอบเป็นประจำทั่วทั้งโรงเรียน 3. พร้อมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยโรงเรียนขุนยวมมีการประชุมเพื่อพบปะกับนักเรียน มีการประถมนิเทศนักเรียนใหม่ ทำการสอนปรับพื้นฐานให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน และมีการเตรียมและขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงการเยี่ยมบ้านของนักเรียน มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนหรือผู้สนใจ สามารถแสวงหาความรู้ได้ตามความถนัดและความสนใจ โดยรวบรวมไว้เป็นสารสนเทศของโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อม เช่น มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวก มีมุมที่น่าสนใจในห้องเรียน และมุมความรู้ ทักษะที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 4. พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขุนยวมมีการนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาลงสู่การสอน เช่น กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน วปร 904 กิจกรรมลูกเสือพระราชทาน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการทำงาน และการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ณ โคกหนองนาโมเดล เกษตรทางเลือก 1. สร้าง โรงเรียนขุนยวมสร้างความสุขให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนเรียนประวัติศาสตร์ มีการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน และมีการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ด้วยโครงการและกิจกรรมทั้งในและนอกหลักสูตรที่หลากหลาย พัฒนาเว็บไซต์ การดำเนินการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของสถานศึกษา และนำไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม มีการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นระบบ ครอบคลุม ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน จนเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร การดำเนินงานของสถานศึกษา ผ่านหลายช่องทางอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศในการดำเนินงาน เช่น แผนปฏิบัติการ โครงการการดำเนินโครงการ SAR อย่างเป็นระบบ และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนขุนยวม มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพ เตรียมการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา SAR ปีการศึกษา 2566 มีการขับเคลื่อนการนิเทศภายในประจำปีการศึกษา 2567 อย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนและแนวทางการนิเทศภายใน โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลในการดำเนินการ จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 กิจกรรม 1 โรงเรียน 1 ทักษะอาชีพ ฝึกทักษะอาชีพชนเผ่า เช่น กิจกรรมการทำไข่เค็ม ประดิษฐ์พวงกุญแจผ้าปักลายม้ง ทำขนมดอกจอก ขนมครก น้ำสมุนไพรไทย กาแฟชนเผ่า เสื้อไทยใหญ่ ผ้าทอกะเหรี่ยง กิจกรรม 1 โรงเรียน 1 กิจกรรมเด่น กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC แบบ Growth Mindset และการนำเสนอผลงานของครูผ่านรูปแบบ e-portfolio กิจกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมครู กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น การออกเสียงโฟนิกขั้นพื้นฐาน โดยใช้เทคนิค L R M plus P การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การเขียนสะกดคำที่ตรงตามมาตราตัวสะกด และสะกดคำที่ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด คูณให้แม่นโดยใช้สีช่วยคูณ กิจกรรม 1 โรงเรียน 1 โครงงานนักเรียน กิจกรรมการสอนแบบโครงงานโดยจัดทำโครงงานกลุ่มเมล็ดพันธุ์จิตอาสา ทำความดีถวายในหลวง ได้รับรางวัลเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ และได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566